คำว่าโชคชะตา เป็นข้ออ้างสำหรับการยอมแพ้ แต่แท้จริงแล้ว โชคชะตาไม่เคยปิดประตูของใครอย่างถาวร มันอาจวางกำแพงไว้ แต่ไม่เคยล็อกประตู คนที่ยอมแพ้เท่านั้น ที่จะหยุดอยู่แค่ตรงนั้น คนที่ไม่ยอมแพ้ยังคงหาทางปีนหรือพังมันออกไป มานะพยายามที่จะลุกขึ้นสู้ครั้งแล้วครั้งเล่า คือดาบในมือของนักสู้ ที่สามารถตัดผ่านชะตาที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ คนที่ไม่หยุดแม้จะล้ม10ครั้ง100ครั้ง สุดท้ายโลกจะหันกลับมามองเขาในฐานะของผู้ชนะ ไม่ใช่เพราะเขาโชคดี แต่เขาไม่ยอมให้โชคร้ายเป็นข้อสรุปของชีวิต ไม่มีโชคชะตาใดที่จะหยุดคนที่ไม่ยอมแพ้ได้ ไม่ใช่แค่คำพูดเท่ๆ แต่มันคือความจริงของทุกชีวิต ที่ลุกขึ้นสู้ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมจำนน ฝากไว้ให้คิดครับ